ปึ๊บ ตุ๊บตรงหัวใจ หัวใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องตามแบบแม่พิมพ์คุกกี้นะคะ สีขาวตัวนี้ก็จะเป็นรอยนูน เห็นไหม สวัสดีค่ะ เริ่มกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าวันนี้เราทำงานจนดึกแล้วนะ แล้วก็ เริ่มเลยเพราะว่าลูกเราก็มาแล้ว เป็น sugar cookie นะคะ แล้วก็เป็น butter cookie แล้วก็เราจะไม่ใช้ soft cookie นะ ถ้าใครมีสูตรคุกกี้อยู่แล้วนะคะ ใครมีสูตรคุกกี้อยู่แล้วสามารถใช้ได้ เวลาที่เราเอามาทำเนี่ย เรา roll ใช่ไหมทุกคน เราตีคุกกี้เสร็จ เอาไปแช่ตู้เย็นก่อน ให้เขา set เสร็จเอาออกมา roll roll เสร็จใช้ตัว cookie cutter หัวใจนะ กดลงไป กดลงไปเสร็จแล้วนะทุกคน เราก็เอามาใส่ถาดที่มันรองเนยพร้อมอบเนาะ พอกดลงไปวางเสร็จ เราไปเอาเข้าตู้เย็นก่อน เพื่อให้เขาเซต มีความเย็น อีกครั้งหนึ่งกูเคยไลฟ์ไปตอนทำคุกกี้ตรุษจีนนะ วิธีการกดทุกอย่างเหมือนกันเลย พอเอาไปเซตในตู้เย็นแล้วเราก็เข้าอบ 180 องศาใช้พัดลมนะ ให้มันพัดพัดพัด อบประมาณ10ถึง12 นาทีนะ แล้วแต่ไซส์อย่างตัวไซส์เนี้ยปุ๊กก็จะ 12 นาทีไซส์ใหญ่ กระหลิวจิ๋วแบบนี้ ก็อบแค่ประมาณแบบ 5-6 นาทีนะ ตัว Royal Icing นี่นะคะ ปูใช้ไข่ขาวนะ 2 ใบ ไอซิ่งลงไป 300 กรัม บีบมะนาวลงไปซีกบางๆนิดนึงอ่ะ เหมือนเรากินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ ครึ่งของครึ่งอย่างนั้นอ่ะ บีบลงไปเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ตีทุกคน ตีด้วยหัวใบพัดนะ ตีด้วยหัวตะกร้อมันจะฟู มันจะฟู เราไม่เอาฟู เราไม่ชอบฟู ถ้ามันฟูมันมีฟองอากาศ แล้วมันจะทำให้สวย เราไม่ชอบฟู เราจะใช้หัวใบพัดตี ยิ่งตีเขาจะยิ่งเหนียว ถ้าเหนียวมาก เราใส่น้ำลงไปได้ไหมที่ต้องบีบมะนาวลงไป เพราะว่าเราไม่ต้องการให้แบบไข่มันออกสีเหลืองเนาะ ไม่ คือไข่ขาวมันก็ยังมีอมเหลืองนิดนึง เวลาที่มาผสมสีต่างๆอ่ะ มันจะไม่เป็นสีตามนั้น เราก็เลยต้องผสม น้ำมะนาวลงไปนิดนึง เพื่อให้ไข่ขาวมันเป็นสีขาวเนาะ เพื่อให้ไข่ขาวมันเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ปูจะแบ่งออกเป็น2ส่วน นี่ ให้มันเป็นสายได้แบบนี้ แล้วเขาก็จะ เซตตัวพออยู่บนคุกกี้ของเรา บีบปุ๊บยกแบบนี้ แล้วมันจะไปตามเส้นเราได้ เราต้องยกนะทุกคน สมมุติถ้าเราบีบจ่อจ่อจอจอจอแบบนี้ เส้นมันจะยึกยึกยือยือเห็นไหม ถ้าจ่อมากๆอ่ะ เส้นเขาจะยึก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 อย่างนี้ ถ้าจะทำให้มันตรง เทคนิคก็คือเราจะบีบ แล้วก็ยกหัวนิดนึง แล้วเส้นเนี่ยมันจะหล่นลงไปตาม ทางที่เราไป เห็นไหม อันนี้คือเทคนิคทุกคน อันนี้คือเทคนิค ดูนะ เวลาปูไปนะคะ ปูจะยกมือสูงนิดนึงนะ เห็นไหม มันจะไม่ชนกับขอบ แล้วเราก็เดินไป ค่อยๆไป ปึ๊บแบบนี้ ตรงขอบก็โค้งตามรูปหัวใจไป ถ้าใครยังไม่ถนัดให้หัดบนจานก่อนแล้วค่อยมาลง เห็นไหมว่าเราจะไม่จ่อตรงคุกกี้นะเราจะยกขึ้นเขาสูงนิดนึงเราก็จะไม่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ guideline ให้มันติดขอบจนเกินไป แป๊บหนึ่งนะแม่กำลังใช้สมาธิปึ๊บ ตุ๊บตรงหัวใจหัวใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องตามแบบแม่พิมพ์คุกกี้นะคะเพราะว่าบางทีอะตามแบบแล้วแบบมันทื่อเกินไปอะหัวใจที่ตามแบบคุกกี้เวลาที่ใส่ถุงบีบอะมันจะบีบง่ายขึ้นง่ายกว่าการใช้ช้อนตักทุกคนก็เวลาทำงานนะเทคนิคสำคัญเลยสำหรับการทำงานไอซิ่งนะทุกคนคือ เวลามันเจออากาศมันจะเซ็ต พอมันตกตะกอนเสร็จปุ๊บไอซิ่งเราก็จะแบบเป็นอารมณ์เป็นเม็ดๆเนาะเวลาที่มันแห้งนะห้ามทิ้งห้ามคืนเล่นตรงขอบก่อน แล้วเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเราจะค่อยๆเกลี่ยให้มันมาเจอกันตรงกลางเนาะเราจะได้ไม่ต้องใช้ไอซิ่งเยอะเกินไปแล้วก็คุกกี้เราจะได้ไม่ต้องหวานมากด้วย ให้มันไหลลงมา เราไม่ได้อยากให้มันหวานจนเกินไปเนาะเราก็ไม่ต้อง fill หนาเตอะ แล้วก็ถ้าเรา fill หนามากอะค่ะมันจะล้นขอบพอมันล้นขอบเราก็ทำงานยากมันก็ไม่สวย เกิดมันยังเห็นลายคุกกี้เนี่ยแสดงว่า fill บางเราก็ใส่ลงไปอีกนิดนึง แล้วก็ใช้หัวน่ะคนๆหรือว่าไม้จิ้มฟันก็ได้นะถ้าเกิดเจอตรงไหนอะค่ะที่เขาเป็นฟองอากาศค่ะเราก็จะวนๆเขาหน่อยหนึ่งแบบนี้ สิ่งที่ปูเอามาหยดก็คือเป็นแบบน้ำนะเป็นแบบน้ำดูนะปูหยดลงไปปูจะทำลาย polka dot ปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมเอ่ยสังเกตนะคะปูหยดลงไปปุ๊บเขาจะซึมเป็นเนื้อเดียวกันนี่เห็นไหม เขาจะซึมเป็นเนื้อเดียวกันเลยเหมือนแบบว่าเป็นผ้าผืนเดียวกัน คำถามคือพี่คะแล้วถ้ามันแข็งแล้วอะหยดแล้วมันจะเป็นไหมไม่เป็นนะคะถ้าเกิดมันแข็งแล้วอะ มันก็จะเป็นรอยนูน สีขาวตัวนี้ก็จะเป็นรอยนูนเห็นไหมอย่างเงี้ยปุ๊กก็จะได้ลาย polka dot นี่เป็นยังไงคะ คือเขาแห้งแล้ว เวลาเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาแห้งแล้วเห็นไหมพอจับปุ๊บมันก็จะแข็งแบบนี้เลยนะ
สมมติแข็งแบบนี้เลย
แข็งหัวที่เราจะใช้เขียนเนี่ยเราก็แบบให้มันคล้ายๆหัวปากกาที่เราทำดังนั้นอ่ะเวลาที่ใช้เขียนนะสังเกตไหมว่าเวลาที่ร้านเขาเขียนอะไรต่างๆเนี่ยทำไมเขาถึงต้องใช้ถุงบีบอันเล็กๆไม่ใช้ถุงบีบอันใหญ่เพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนแล้วเราใช้ถุงบีบอันใหญ่ปุ๊บถุงบีบอันใหญ่แบบไหนคะถุงบีบอันใหญ่อย่างเงี้ยมันยากต่อการเขียนนะมันเลยมีความจำเป็นจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรล่ะพับกระดาษไขในการเขียนหรือทำแบบถุงบีบหัวเล็กๆที่แบบมันถนัดมือเราในการเขียนนะมันจะทำให้เราเขียนง่ายเห็นไหมว่าปุยกลาย
ค่อยๆง่ายขึ้น
ปึ๊บ คือฟอนต์เราเนี่ยก็อาจจะมีลูกเล่นหน่อย อันนี้แล้วแต่เรา create นะทุกคน แล้วแต่เรา create สมมติกูเขียน love ลงไปแบบนี้เห็นไหม เราต้องการความเนียบเนาะ โมนพิมพ์แนะนำเป็นโมนแบบว่าน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่แบบว่า ไม่ใหญ่จนเกินไปเพราะมันจะวางไม่ได้หน่อยนะนิดหน่อย เห็นไหมเบี้ยวมีความ แบบหนึ่งนะ นี่บดบังความชั่วร้าย ปึ๊บ เวลาวางต้องวางดีๆกะแม่นๆปึ๊บ หรือคำถามคือพี่ไม่เอาตัวอักษรบ้างได้ไหมเป็นเม็ดมุกก็ได้เป็นเม็ดมุกก็ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะโรยเข้าไป เห็นไหม อันนี้มันเป็น โรยเข้าไปเลยตอนที่เขาเปียกๆนี่แหละเวลานั้นคือเขาก็จะได้อยู่เลยแล้วเราแบบ ไม่ต้องมากดถ้าเกิดกดมันก็แตกถูกป่ะถ้าเกิดมันแข็งแล้วอะเราสามารถใส่ถุงแก้วได้แต่จะใส่ตอนไหนจะใส่ตอนที่แบบเขาแบบแห้งสนิทแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยตัวที่แห้งสนิทของปูเนี่ยจะเป็นตัวเล็กจิ๋วเดี๋ยวจะลองใส่ตัวเล็กจิ๋วให้ดู create ของเราได้ปึ๊บว่าไซส์คุกกี้ของตัวเองอะคือไซส์ไหนเนาะ แบบนี้ คู่รัก2อันก็ได้แล้วเราก็แบบจับจีบเขานิดหน่อยโอ้อะผูกให้มันแบบว่าตรงๆอย่าเบี้ยวอย่าบูดนะ อยู่คนเดียวก็ต้องผูกได้นะทุกคน อย่าถึงขนาดว่าเฮ้ยทำคุกกี้อันเดียวแล้วแบบว่าต้อง เรียกแฟนมาช่วยจับ <laughs> ปล่อยให้มันไปนอนเถอะ นะเรามัดไว้ก่อนมัดไว้ก่อนให้มันตรงๆแบบนี้ทุกคน นะ มัดเป็นโบปุ๊บ นี่เห็นไหม พอเวลาอย่างเงี้ยเวลาเรามัดเสร็จปุ๊บอะเราจะชอบได้แบบโบแบบใหญ่ๆแล้วก็ห่างไม่เท่ากันอะตรงเนี้ยอยากให้ปรับนะนี่ปุ๊บ นี่เราก็จะได้หนึ่งไอเดียแบบนี้น่ารักไหมน่ารักไหม <laughs> มาดูอาจารย์คนสวยขอบคุณค่ะคุณหนูไม่ต้องโบก็ได้ ปูเคยทำคุกกี้แบบเนี้ยให้ดีแท็ก1,000 กว่าชิ้นสิ่งที่เขาทำมาก็คือว่าเขาก็ไป create ตัวถุงเนาะมาโดยที่ข้างบนเนี่ยก็เป็นโลโก้เขาแล้วก็ข้างล่างแบบเปิดให้เราใส่ได้แบบนี้เหมือนกันเห็นไหมข้างหลังเราก็ทำเป็นโลโก้ตัวเองแบบนี้ก็ได้นี่อย่างนี้นะถ้าสมมติปุ๊บเราแพ็คมาหลายๆอันสมมติเราแพ็คมาหลายๆอันได้แล้วเราก็มาเรียงใส่กล่องได้นี่ ใส่กล่องใสๆ คิดภาพตามนะถ้าเกิดเรามีเยอะๆแบบนี้เราก็เรียงใส่กล่องแล้วเราก็ปิดกล่องนี่ใสๆแบบนี้สวยๆผูกโบอีกสักชั้นหนึ่งข้างนอก เห็นไหมเราก็จะแบบเรียงคุกกี้เป็นตับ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 เรียนทำเค้กที่เป็นแบบ งานเค้ก3มิติก็ตามร้านเค้กโมเดิร์นก็ตามนะคะทักแอดมินเนาะมีทั้งคอร์สสดแล้วก็คอร์สกลุ่มนะคะทักแอดมินไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ จากวันนี้ไปถึงวันวาเลนไทน์เดี๋ยวจะเอาไอเดียวันวาเลนไทน์มาฝากกันเรื่อยๆเราทำอะไรเป็นอยู่แล้วต่อยอดจากสิ่งที่เราเป็นต่อขึ้นไปอีกนะคะนะหวังว่าเพื่อนๆได้ไอเดียกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ